สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆขับรถมาถึงเพื่อนๆจะเจอป้ายนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ และพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับได้ตั้งอยู่บ้านน้ำเค็มนะครับตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับและนี่ก็คือวิวด้านนอกรอบๆของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับและเรือประมงสีส้มและสีฟ้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับเรือทั้งสองลำนี้ถูกคลื่นยักษ์สึนามิซัดมาเกยตื้นในพื้นที่บ้านน้ำเค็มนะครับ ดังนั้นเรือทั้งสองลำนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับจึงเป็นวัตถุพยานนะครับที่ครั้งหนึ่งนั้นได้แสดงว่าที่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้นะครับเคยเกิดคลื่นยักษ์สึนามิครับงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมเข้าไปรับชมยังภายในของตัวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ไปดูข้างในกันนะครับว่ามีการจัดการแสดงนิทรรศการกันอย่างไรครับหลังจากที่เราเข้ามายังภายในตัวอาคารแล้วนะครับเราจะเจอจุดนี้บริเวณนี้นะครับเป็นที่แรกและเราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับเพื่อให้เขาเป็นคนนำทางให้กับเรานะครับและจุดถัดมานะครับห้องนี้เป็นห้องรับชมดีวีทัศน์นะครับซึ่งดีวีทัศน์ชุดนี้นะครับทางพิพิธภัณฑ์เป็นผู้จัดสร้างขึ้นมานะครับและดีวีทัศน์ชุดนี้นะครับเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงที่นี่แห่งเดียวนะครับเพื่อนๆต้องมารับชมกันเองนะครับคราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเดินดูรอบๆพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ตู้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ใช้จำลองการเกิดคลื่นสึนามิและในขณะนี้นะครับวิทยากรกำลังจำลองคลื่นสึนามิให้เราได้รับชมกันอยู่นะครับ สิ่งของต่างๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือเศษซากความเสียหายที่ยังหลงเหลืออยู่จากภัยพิบัติคลื่นสึนามินะครับ และนี่คือเศษซากความเสียหายที่เกิดจากคลื่นสึนามินะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้นำมาจัดแสดงเป็นนิทรรศการแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับที่นี่เข้าชมฟรีนะครับไม่มีเก็บค่าบริการเข้าเยี่ยมชมสถานที่แต่อย่างใดนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีพวกกระทะหม้อเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องคิดเลขเป็นต้นนะครับ ในโซนนี้เป็นการจัดหมวดพวกเสื้อผ้ากางเกงรองเท้ากระเป๋านะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ยืนอยู่บนดาดฟ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วนะครับ และเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวลงไปด้านล่างให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเรือลำสีฟ้าและลำสีส้มตั้งอยู่คู่กันข้างๆนะครับ ข้างๆกับตัวพิพิธภัณฑ์นะครับ และเดี๋ยวผมจะเดินไป ยังเรียกว่ายอดหอคอยนะครับ ซึ่งยอดหอคอยนี้ทางพิพิธภัณฑ์ได้ทำจำลองเลียนแบบเหมือนกับของอ่าเรียกว่าอุปกรณ์ดักปลา ชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าไซนะครับ และเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนยอดของหอคอยแห่งนี้เพื่อที่จะชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา และถ่ายวิวมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ และนี่คือหอคอยหรือประภาคารนะครับ ที่ทำจำลองเลียนแบบเป็นอุปกรณ์ดักปลาคือไซนะครับ ซึ่งภายในจะของหอคอยนี้จะจะมีบันไดขึ้นไปสู่บนยอดนะครับ เป็นบันได แบบวนเป็นวงกลมนะครับ ค่อยๆขึ้นไปทีละขั้นจนถึงข้างบน เมื่อเราเดินไปถึงบนยอดของหอคอยแห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของชุมชนหมู่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังค่อยๆเดินขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหอคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเสยกล้องขึ้นไปเพื่อที่จะถ่ายจุดสูงสุดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นรูปวงกลมสวยงามมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ และนี่ก็คือวิว สามร้อยหกสิบ องศาของหมู่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้นะครับ เพื่อนๆรับชมตามไปได้เลยครับ และสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับทางช่องด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ